เรื่องสำคัญที่คนมักทำพลาดนะคะ บางคนนะคะอาจจะเข้ามาสมัครไทยคิวปิดนะคะ เข้ามาเป็นสมาชิกแบบรวดเร็วเลยเนาะ แล้วก็ยังไม่ทันสังเกตว่า อีเมลที่เราใช้สมัครคือเมลอะไรหรือรหัสผ่านอะไรอะค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะจะเคยสมัครไว้หลายครั้งด้วยหลายอีเมล แล้วจะเกิดความสับสนได้ง่ายๆ สิ่งที่สำคัญนะคะ ครูตาลอยากให้เรายึดโปรไฟล์หลักที่เรากำลังเล่นอยู่ตอนนี้ค่ะ โดยหากอยากรู้ว่าโปรไฟล์เนี้ยค่ะเราใช้อีเมลอะไร เพื่อเอาไปใช้งานอะไรก็ตามแต่นะคะวิธีการนะคะก็คือเข้าไปที่เมนู เลือกคำว่าการตั้งค่า นะคะ เลือกตัวเลือกแรกเลยค่ะ ที่อยู่อีเมล ตรงนี้ค่ะเราจะเห็นอีเมลที่เราใช้งานณโปรไฟล์นี้อยู่ที่เราเข้ามาสมัคร พอทราบอีเมลแล้วนะเราก็จะพอเดารหัสได้เบื้องต้นแล้วแหละว่าปกติอะค่ะเรามักจะใช้รหัสอะไรเพื่อมาตั้งค่าเป็นรหัสผ่านต่างๆ อาจจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ของคุณหรือเปล่า อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดหรือเปล่านะคะ ลองสังเกตดูว่าปกติอะค่ะ สัญชาตญาณตัวเราอะมักจะใช้รหัสอะไรเพื่อตั้งรหัสผ่าน ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลส่วนตัวของใครของมันนะคะ เป็นข้อมูลของคุณนะคะ ครูตาลไม่สามารถทราบได้นะคะ อันนี้ก็ช่วยได้เปราะหนึ่งแล้วนะ เสร็จอันที่สองอะค่ะ ให้เข้าไปที่เมนู เลือกคำว่าประวัติของฉัน แล้วสังเกตตรงประวัติของฉันนะคะ ทุกๆโปรไฟล์อะค่ะ เราจะมีหมายเลขสมาชิก เห็นใช่ไหมคะ หมายเลขสมาชิก อย่างน้อยๆแหละจำ3ตัวท้ายก็ได้ อย่างตัวอย่างที่ครูตาลเอาให้ดูนะคะ 783 นี่คือรหัส 3 ตัวท้ายของโปรไฟล์นี้ อีเมลและรหัสผ่านที่เราสมัครและล็อกอินเข้ามาค่ะ โปรไฟล์นั้นนะคะจะมีหมายเลขสมาชิก แตกต่างกัน ต้องสังเกตตรงนี้นะคะสำคัญมากๆ ครูตาลเห็นว่าหลายๆคนนะคะสมัครหลายครั้งมากเลย แล้วก็ไปโผล่หลายที่มากเลยด้วยหลายอีเมล ด้วยหลายรหัสผ่านนะคะ ตรงนี้อาจจะจำสับสนได้ แล้วก็ในโอกาสหน้าที่เข้าไปใช้งานนะคะสับสน เอ๊ะ เคยคุยกับหนุ่มคนนี้ในโปรไฟล์นี้ เอ๊ะทำไมหาเขาไม่เจออย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าไปผิดโปรไฟล์นะคะ เพราะบางคนก็วางรูปเหมือนกันทั้งหมดใช่ไหมคะในการสมัครเนาะ ให้ยึดแล้วก็จำให้ได้ว่าตัวเองเล่นโปรไฟล์ไหนเป็นหลักนะคะจำหมายเลขสมาชิกนะคะ ให้ได้ว่าตัวเองเล่นโปรไฟล์อะไร ส่วนโปรไฟล์ที่ไม่ได้ใช้งานแล้วอะค่ะ ให้ปิดประวัติไปเลยนะคะ กดตรงท้ายสุดนะคะกดเป็นปิดประวัติไปเลย ถ้าไม่ได้เล่นไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะ หรือหากกดปิดประวัติไม่ผ่าน ก็ไปลบรูปออกซะ ลบรูปของเราออกอะค่ะในโปรไฟล์เนาะแบบนั้นก็สามารถที่จะจัดการปัญหาในเบื้องต้นนะคะ เพราะหากเรายังไม่เคลียร์หรือยังไม่เข้าใจในโปรไฟล์ของตัวเองอะค่ะ มันจะทำให้เราสับสนได้นะคะ สรุปนะคะ สิ่งที่สำคัญคือโปรไฟล์หลักที่เราเล่นอยู่เนี่ยค่ะ ต้องจำหรือต้องทราบอีเมลให้ได้ว่าคืออีเมลอะไร รหัสสมาชิกนะคะ หมายเลขสมาชิกคือหมายเลขอะไรนะคะแล้วก็จะได้เช็คได้ถูกต้อง หรือโอกาสต่อไปหากอยากจะอัปเกรดด้วยตัวเอง หรือให้ครูตาลอัปเกรดให้ค่ะ จะได้ไม่ทำผิดพลาด แล้วก็ใช้ต่อไปได้ยาวๆอย่างสบายใจค่ะ